แนะนำธีมสำหรับ WordPress SEO Friendly Theme เว็บสวยทันสมัยติดตามชมได้ที่คลิปนี้ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมจะมาพูดกันถึงเรื่องของธีมสำหรับ WordPress นะคะ เรามีธีมสวยๆ ใช้งานได้ฟรีมาแนะนำสำหรับทุกคนค่ะ รับรองว่าธีมที่แอมจะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นธีมที่เพื่อนๆจะสามารถใช้งานได้ฟรีสำหรับเว็บไซต์ของเพื่อนๆเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะธีมตัวนี้นะคะจะมีส่วนช่วยในเรื่องของ เอส อี โอ นะคะ เนื่องจากว่าธีมชนิดนี้เป็น SEO Friendly นั่นเอง ซึ่งอันนี้จากประสบการณ์ของแอมเองนะคะ เพราะว่าแอมได้ใช้ธีมตัวนี้กับเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ใหม่นะคะ ชื่อว่า SEO in Need นะคะแอมใช้เวลาภายใน หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะทุกคนแอมก็สามารถนำเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ เปิดสร้างรายได้กับ Google AdSense ได้นั่นเอง เนื่องจากว่าเนื้อหาของเว็บไซต์เราแล้วก็ traffic ที่เข้ามาในเว็บไซต์นะคะ เกิน หนึ่งพัน user traffic นั่นเองนะคะ ก็มันก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของ เอส อี โอ นะคะ จากจากธีมที่แอมใช้เนาะ มันค่อนข้างที่จะเป็นธีมที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะนำมาแนะนำสำหรับทุกคนนะคะสำหรับใครที่ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ หรือว่าคุณได้ทำเว็บไซต์มาเป็นสักพักสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบเว็บไซต์นะคะ แต่ที่นี้นะคะข้อสำคัญนะคะเพื่อนๆค่ะหลักในการเปลี่ยนธีมนะคะ เพื่อนอาจจะสงสัยกันไหมคะว่าการเปลี่ยนธีมสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะ มันจะส่งผลต่อ เอส อี โอ ของเว็บไซต์ที่เรามีอยู่ ตอนนี้หรือเปล่านะคะ ก็คำตอบก็คือว่าส่งผลแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะส่งผลแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกใช้ธีมที่มีคุณภาพนะคะ และช่วยในเรื่องของ เอส อี โอ นะคะเป็น SEO Friendly Theme นะคะ ตัวนี้ก็ยิ่งจะทำให้เว็บไซต์ของเรานะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะในแง่ของ เอส อี โอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ธีมผิดนะคะ ตรงนั้นก็จะอาจจะส่งผลที่แย่ต่อเว็บไซต์ของเราก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาแล้วก็ปรับใช้กับเว็บไซต์ของตัวเองดูได้เลยนะคะ จากธีมที่อยากจะแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะ ก็คือว่าสำหรับก็คือว่าคลิปนี้ใช่ไหมคะจะมาแนะนำ Free WordPress Theme สำหรับเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะคะ ใครที่ทำเว็บบล็อกอยู่รับรองว่าจะต้องชอบใจอย่างแน่นอน ก็คือว่าธีมที่แอมจะนำมาแนะนำวันนี้นะคะ มันจะเป็นธีมสำหรับคนที่ทำ บล็อกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆคะถ้าเกิดว่าใครทำธีมที่ เป็นเหมือนเว็บองค์กรหรือว่าเว็บร้านอาหารเว็บบริษัทอะไรเงี้ยอาจจะใช้ธีมตัวนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือว่าเน้นเป็นสำหรับเป็นเน้นเป็นฟรีธีมสำหรับคนที่ทำบล็อกนั่นเองนะคะ ค่ะก็ธีมที่แอมจะนำมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมจากเอ่อ X คือน่าจะเรียกว่า เอ แอล เอ็กซ์ Media นั่นเองนะคะ คือว่าแอมใช้แอมเริ่มต้นใช้มาเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณภาพของคุณภาพของธีมธีมจากจากบริษัทนี้นะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ด้วยเว็บไซต์เดิมเว็บไซต์เก่าก็คือ set set off soon dot com ของแอมใช่ไหมคะ อันนั้นจากที่เมื่อเมื่อเปรียบเทียบระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า user ที่เข้ามาบนเว็บไซต์ของแอมก็เพิ่มขึ้นอย่างแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะบวกบวกด้วยการที่แอม ทำ SEO ควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่ว่ามันมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงๆนะคะ ก็คือว่าเป็น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเว็บไซต์ของแอมนะคะ SEO in Need นะคะ ที่แอมเพิ่งทำจะบอกว่าแอมเริ่มต้น SEO in Need ก็คือเริ่มต้นด้วยธีมจากจากบริษัทนี้เลยนะคะธีมของเจ้านี้เลยเนาะก็คือว่าแอมสร้างเว็บไซต์ SEO in Need นะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะเพื่อนๆ และทีนี้แอมก็ ทำเว็บไซต์ใช่ไหมคะ ก็ด้วยธีมตัวนี้ด้วยธีมตัวนี้เลยนะคะธีมจากจากบริษัทนี้เลยนะ ทีเนี้ย เพียงเวลาเพียงเวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทุกคนก็คือว่าเว็บของแอมนะคะก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้กับ Google AdSense ได้นั่นเอง คือว่ามันเร็วมากๆเลยนะคะ คือไม่ถึงหนึ่งเดือนอ่ะประมาณหนึ่งเดือนนะคะประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจากหลายๆเว็บไซต์ของแอมที่แอมทำมาก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะใช้ธีมอื่นที่ไม่ได้ใช้ใช้ธีมนี้นะคะ ก็แอมจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักประมาณเดือนสองเดือนเออแอมจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักประมาณอืม สองถึงสามเดือนบางทีเว็บแรกของแอมใช้เวลาถึงสี่เดือนด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะแอมคิดว่าตัวธีมตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีเนาะแอมก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเว็บไซต์ที่แอมบอกว่าแอม เว็บไซต์เก่าของแอมนะคะ ที่แอมทำมานะมาค่อนข้างที่จะนานแล้วแหละ ทีนี้แอมก็เมื่อช่วงต้นปีแอมก็แอมก็มาเปลี่ยนมาใช้ธีม WordPress ตัวนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยปรากฏว่า traffic ที่ traffic ที่เข้าเว็บไซต์เข้าเยี่ยมชมเว็บเว็บไซต์เว็บนี้ของแอมนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆค่ะจากปีที่แล้วนะ แล้วก็รายได้จาก Google AdSense ของเว็บนี้จากปีที่แล้วอย่างที่แอมเคยบอกในคลิปก่อนๆว่า คือเว็บนี้แทบจะไม่ทำรายได้ให้แอมเลยนะคะ จากปีที่แล้วนะ คือแอมที่แอมเลือกใช้ธีมอื่นนะคะ หมายถึงว่าแอมยังไม่เคยใช้แอมยังไม่ได้ใช้ธีมนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีการปรับ SEO เล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ได้แบบ ไม่ได้จริงจังแล้วก็ เชิงลึกขนาดเท่าปีนี้นะคะ ทีเนี้ยก็รวมๆแล้วก็คือรวมๆแล้วเราก็เอ่อมันมันก็มีส่วนนะคะทั้งตัวธีมแล้วก็การ optimize เว็บไซต์ของเรานะคะ มันก็เลยทำให้ เว็บของแอมนะคะโตขึ้นถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เปรียบเทียบช่วงเวลาเดียวกันจาก หนึ่ง มกราถึง สามสิบ กันยาระหว่างปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าปีนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเห็นไหมคะ เพื่อนๆค่ะ คือเว็บมันค่อยๆโต ค่อยๆโตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสีส้มนี่คือปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ แทบจะไม่มีการ แทบจะไม่มีการ เอ่อ แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีนิดหน่อยตรงช่วงเดือนสิงหา เนื่องจากว่าช่วงนั้นแอมว่างพอดีก็เลยมีเวลาให้กับให้กับการทำเว็บไซต์มากขึ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยแหละค่ะแอมก็อยากนำมาให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบดูนะคะ ว่าการที่เราเลือกใช้ธีมที่ดีและมีคุณภาพนะคะ สามารถช่วยส่งเสริม SEO ของเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวแอมจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำความรู้จักกับเจ้าธีมชนิดนี้กันเลยนะคะ จาก เอ แอล เอ็กซ์ Media นะคะ คือแอมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่ายังไงนะ แต่ว่าแอมเรียกจริงๆ แอมเรียก X Media แต่ว่า มันเขียนว่า เอ แอล เอ็กซ์ เนาะ ก็คือหน้าตาหน้าตาเว็บไซต์เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงแอมจะแปะลิงก์หน้านี้นะคะ ไว้ให้เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เพื่อเลือกดู demo นั่นเองนะคะ ของเจ้านี้เขาจะมีให้เราใช้ทั้งแบบพรีเมียมนะคะ ก็คือเสียตังค์เนาะ แล้วก็แบบฟรี ซึ่งแอมแนะนำว่าสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ให้เลือกใช้เป็นแบบฟรี ทดลองใช้ไปก่อนเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ของแอมแอมก็ใช้แบบฟรีอยู่เช่นกันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย คือเขาจะมีให้ใช้มากถึง สี่สิบ ธีมเลยนะคะ ก็คือ ยี่สิบเก้า free theme แล้วก็ สิบเอ็ด พรีเมียมธีมนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปเลือกดูได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็เนี่ย เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปสักธีมหนึ่งนะ คือมันง่ายมากๆสำหรับใครที่ทำเว็บบล็อกนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆ mock up content ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ ติดตั้งธีมนี้นะคะ แล้วมันก็จะปรับแต่งให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ตามรูปแบบธีม ซึ่งเราก็อาจจะต้องปรับแต่งนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้สมบูรณ์แบบนั่นเองเนาะ คือแบบว่า คือแบบว่ามันใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่แอมเลือกขึ้นมานะคะ ก็ชื่อว่า Grid Frame นะคะ อันนี้ใช้ได้ฟรีนะคะ Grid Frame หน้าตามก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกใช้ก็ให้ลองมาเทสดูก่อนนะคะ ว่าเราชอบหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ ว่าเราชอบดูหรือเปล่า ดู Layout ดูว่าถ้าเกิดว่าเราลงคอนเทนต์ไปแล้วเว็บไซต์เรามันจะไปลักษณะไหนนะคะ นี่เดี๋ยวก็ไปดูที่หน้า Category นะคะ นี่ถ้าเป็น Category มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ค่ะ รวม Category เนาะ อันนี้เหมาะสำหรับใครที่ทำเอ่อเว็บเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ รูปภาพแบบโชว์รูปภาพโชว์พอร์ต ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเป็นหน้าเพจนะคะ ถ้าเป็นหน้าเพจก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือในในใน ในหน้าบล็อกของเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงเมนูก็แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะอยากดูแบบรูปแบบอื่นนะคะ สามารถเลื่อนชมได้นะคะ เขาจะบอกว่าอันไหนใช้ได้ฟรี อันไหนพรีเมียมนะคะ ก็ตรงนี้เนาะ สามารถดูได้ตรงนี้นะคะ อันนี้ฟรีเยอะเลย ยี่สิบเก้า ธีม สามารถเลือกใช้ได้แบบโอ้จุใจมากเลย นี่ เดี๋ยวแอมจะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้คือแบบที่แอมกำลังใช้งานอยู่สำหรับ SEO in Need นะคะ ตัวที่บอกว่าแอมใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะ ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองนะ เพราะว่า SEO เขาดีจริงๆ แป๊บเดียวนะคะ ภายในหนึ่งเดือนก็คือแอมสามารถ ทำ traffic เข้าเว็บไซต์ได้ถึง หนึ่งพัน user นะคะ แล้วก็ทาง Google เขาก็เลย approve การสมัครเข้าร่วมเปิดสร้างรายได้ให้กับเว็บไซต์เราได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นอีกอีกธีมหนึ่งที่แอมใช้นะคะ ตัวนี้ ที่แอมชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่า ตรงเมนูอะค่ะ มันจะเป็น stick เขาเรียกอะไร sticky หรอ stick stick อยู่ที่ตรงหัวอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเลื่อนมันก็จะ หายไปบ้าง มันก็จะแบบเหมือนมัน stick อยู่ตรงนั้นนะคะเนาะ แอมก็เลยชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอย่าลองลืม อย่า เพื่อนๆอย่าลืมดูที่ ตรง mobile นะคะ ว่าหน้าตาเว็บเราถ้าเกิดว่าเปิดใน device แบบ device ต่างๆ แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือแบบมือถือนะคะ อันนี้คือแบบ iPad แบบแท็บเล็ตนะคะ อันนี้ก็คือแท็บเล็ตแบบแนวนอนนะคะ เราก็จะเห็นได้ ง่ายเลย เออ มันก็จะ สามารถดูได้ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถดูได้ คือชอบมากๆเลยนะของเจ้านี้คือเขาทำดีมากเลยค่ะ แถมใช้ได้ฟรีด้วย แต่ถ้าเราอยากเข้าถึงฟีเจอร์ที่มากกว่ามากขึ้นนะคะ เราก็สามารถ เราก็สามารถใช้เป็นแบบพรีเมียมได้นั่นเองนะคะ เราสามารถอัปเกรดได้จาก free version เป็น premium version เพื่อให้เราเข้าถึงการปรับแต่งที่สูงกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแบบพรีเมียมกันบ้าง แบบพรีเมียม อันนี้สวย นี่ค่ะ ถ้ารูปแบบนี้จะเป็นแบบพรีเมียมนะคะ หุยก็คือหน้าตาดูดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำบล็อกเนาะ ทำบล็อกสามารถมาเลือกดูได้เลยนะคะ ว่ามีแบบไหนเพื่อนๆชอบบ้างนะคะ คือแบบแอมชอบมากๆเลยของเจ้านี้ คือแบบจนอดใจไม่ไหวต้องเอามาแชร์กับทุกคนนะคะ เพราะว่าเอาจริงดีไซน์เขาก็สวยนะ สวยเก๋ทันสมัย สวยเก๋ทันสมัย ตัวอักษรก็ใหญ่นะคะ ตัวอักษรที่ตัวอักษรที่ใหญ่มันก็ส่งผลต่อ SEO ของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวอักษรเล็ก มันก็จะเกี่ยวกับตัว user experience ใช่ไหมคะ ที่มันส่งผลลบ แล้วทีเนี้ยทาง Google เขาก็จะแจ้งเตือนเรามาตลอดนะคะว่าเว็บของเรามีมีมีเขาเรียกว่าอะไร small text อ่ะเอ่อมันก็มันก็แบบอ่านได้ค่อนข้างยาก เขาก็จะบอกให้เราปรับอยู่เรื่อยเลย แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ธีมนี้นะคะ ก็คือเราแทบจะไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าแอมรู้สึกว่าเอ่อรูปแบบธีมของเขาเขาดีไซน์ออกมาให้สามารถใช้งานได้แบบสมบูรณ์แบบทั้งทั้งทั้งมือถือแล้วก็เดสก์ท็อปนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลองไปดูแบบ magazine กันบ้าง อันนี้จะเป็นรูปแบบ magazine นะคะ ก็คือเหมือนพวกเว็บข่าว เกี่ยวกับการเขียนข่าวแปลข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่ามันก็คือจริงๆ รูปแบบนี้แอมจะบอกเลยนะ มันมันค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับการการทำเอ่อ AdSense นะคะ เพราะว่าแอมรู้สึกว่าโฆษณามันเข้าถึงได้ มันมันสามารถวางโฆษณาได้หลายตำแหน่งได้หลายจุดนั่นเองนะคะ คืออย่างจากประสบการณ์ของแอมเองนะคะ การเลือกใช้บางธีมเนาะ บางธีมคือโฆษณาแทบจะไม่ขึ้นเลยนะคะ ยิ่งจะเป็นยิ่งเป็นพวกธีมที่เป็นประเภทเอ่อ business นะคะ business อันนั้นแบบโฆษณาแทบจะไม่ขึ้นในหน้าโพสต์ในหรือว่าในหน้าบทความของเราเลย ดังนั้นการที่เราเลือกใช้ธีมให้ถูกเอ่อให้ถูกประเภทของเว็บไซต์เรานะคะ ก็ก็มีส่วนเช่นกันนะคะเพื่อนๆ เราทำเว็บบล็อกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะเลือกเป็นแนวลักษณะนี้นะคะ ก็คือว่าทั้งหมดเลยทุกๆแนวของของเจ้านี้นะคะ มันก็ดีต่อ AdSense นะคะ มันสามารถที่จะวางโฆษณาแบบอัตโนมัตินะคะ โฆษณาจาก Google จาก Google เนาะ มันเขาเขาจะเลือกวางตามตำแหน่งต่างๆ ในหน้าบทความให้ให้เราได้ค่ะ คือมันก็ค่อนข้างมีหลายตำแหน่งเลย ก็อย่างที่แอมบอกค่ะสำหรับบางธีมถ้าเป็น business theme นะคะ คือในหน้าบทความหนึ่งอะเอ่อโฆษณาแทบจะไม่ขึ้นเลย หรือว่าไม่ขึ้นเลยนั่นเองนะคะ อาจจะขึ้นเฉพาะตรงเอ่อ ตรงแถบด้านบนหรือว่าแถบด้านล่าง หรือว่าก็ pop up แค่นั้นค่ะ แต่ว่าจะไม่แทรกในในตัวบทความเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปเลือกใช้ดูได้นะคะ ไปทดลองใช้งานดูนะคะ ถ้าเกิดยิ่งเป็นเว็บใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งสามารถทำได้ง่ายเลย เพราะว่าช่วงแรกๆเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทดลองใช้ถูกไหมคะ เราก็ต้องลองลองใช้ว่าเออมันโอเคกับเว็บไซต์เราหรือเปล่า พอเราใช้ไปได้ลองทดลองใช้ว่าเออสักแบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะแบบการเข้าชมเว็บไซต์ของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บทความของเรา index อะไรยังไงบ้างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอมจะลอง คือแบบ อันนี้ไม่ได้โม้จริงๆนะ เพราะว่าใช้แล้วแบบมันดีก็เลยอยากมาแนะนำ เดี๋ยวแอมจะเข้าเว็บไซต์ตัวเอง เดี๋ยวแอมจะลองเช็ค Google Index เว็บแอมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เว็บใหม่เลยนะ เว็บใหม่ทำประมาณสองเดือน ก็คือว่า Index ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หน้านั่นเองนะคะ ข้อมูลเนาะ เนี่ย อันนี้คือข้อมูลที่ Index ไปแล้วนะคะ ที่อยู่บน Google และ Index แล้วเนาะ ที่เวลาเขาค้นหาเขาก็จะสามารถมาเจอกับบทความของแอมได้นะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวการปรับ เอ่อ SEO ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ว่า keyword ตัวไหนที่เราเลือกใช้งานรวมถึง tag ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะสำหรับเว็บใหม่เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปใช้งานดูนะคะ อาจจะทดลองใช้สักแบบสองอาทิตย์หนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยสองอาทิตย์สี่อาทิตย์ดูนะคะว่าเอ่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงต่อเว็บไซต์เราเนาะสำหรับเว็บเว็บใหม่เราสามารถ test ดูได้นะคะ โอเค <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างยาวทีเดียวนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวิดีโอนี้เนาะก็คิดว่าจริงๆว่าจะมาแนะนำแป๊บเดียวแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นข้อดีของมันเนาะว่ามีส่วนไหนบ้างนั่นเองนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือส่งผลต่อ SEO อย่างแน่นอนนะคะสำหรับธีมธีมตัวนี้ที่แอมแนะนำนี่ค่ะ เพราะว่าคือจากสองเว็บไซต์ที่แอมเลือกใช้งานอยู่ตอนนี้นะคะ คือมันก็ work แล้วก็โอเคสุดๆไปเลยค่ะ แถมรูปแบบก็ถูกใจเราอีกด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองเปิดใจใช้งานดูนะคะ
ค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะคะ ในการแนะนำเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการทำเว็บไซต์นะคะสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่แอมนำมาเสนอนะคะ จากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะคะ เป็นสิ่งที่เราใช้งานจริง แล้วก็มันได้ผลจริง ๆนะคะแอมก็อยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะเพราะว่าเราจะได้เริ่มต้นได้อย่างตรงจุดไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถาม หรือว่าต้องการที่จะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร เพราะว่าแอมก็ไม่รู้ว่าความต้องการของแต่ละคนมีในส่วนเนื้อเนี่ยมีเกี่ยวกับเนื้อหาในส่วนไหนบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกแอมได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะแอมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ ติดตามว่าแอมจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ channel ของแอมด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย